สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีโอกาสพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถกระบะไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจาก Isuzu นั่นคือ Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของ Isuzu ในการพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดรถกระบะ วันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันครับ Isuzu D-Max EV 2025 สีเทามาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง ด้านหน้ามีกรอบกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu ที่เด่นชัดไฟหน้าแบบ bi-LED ที่ให้ความสว่างและประหยัดพลังงาน กันชนหน้าที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความดุดัน และเส้นสายที่ลื่นไหลตลอดทั้งคัน ทำให้รถดูมีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น เมื่อมองไปที่ด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่คมชัดและล้ออัลลอยสีดำที่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายเลดที่มีดีไซน์เฉพาะตัวและกันชนหลังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหนัก ทั้งหมดนี้ทำให้ Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาดูมีความแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการใช้งานในทุกสภาพถนน ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุด 188 แรงม้าและแรงบิด 325 นิวตันเมตรทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 10.1 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 130 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเต็มเวลาช่วยให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันหรือทางลุยน้ำลึก นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมด Low Terrain โหมดที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่ในสภาพถนนที่ยากลำบาก Isuzu D-Max EV 2025 สีเทามาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด 66.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดตามมาตรฐาน WLTP ที่ 263 กิโลเมตร หรือประมาณ 163 ไมล์ และสามารถชาร์จจาก 20-80% ได้ในเวลาเพียง 45 นาทีด้วยระบบชาร์จเร็ว DC 50 กิโลวัตต์ ด้านการบรรทุก Isuzu D-Max EV 2025 สีเทามีความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักสูงสุดถึง 1,000 กิโลกรัม และสามารถลากจูงน้ำหนักสูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัม ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการใช้งานเชิงพาณิชย์ ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max EV 2025 สีเทามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซน เบาะนั่งหุ้มหนังที่ให้ความสบาย และระบบเสียงคุณภาพสูง 6 ลำโพง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ในด้านความปลอดภัย Isuzu D-Max EV 2025 สีเทามาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลน และระบบตรวจจับวัตถุด้านหลัง ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาของ Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาในตลาดยุโรปรุ่นเริ่มต้น ADL 40 Extended Cab มีราคาเริ่มต้นที่ 69,995 ปอนด์หรือประมาณ 8,000 ดอลลาร์อเมริกา ส่วนรุ่น Top A Cross มีราคาเริ่มต้นที่ 62,495 ปอนด์หรือประมาณ 8,200 ดอลลาร์อเมริกา โดยราคานี้อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับตลาดและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาถือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีสมรรถนะสูง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีความสามารถในการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์หากคุณกำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าที่มีความสามารถครบครัน Isuzu D-Max EV 2025 สีเทาอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆในอนาคตสวัสดีครับ